ใส่ถุงมือด้วยนี่นัก <laughs> กระบวนการทั้ง
<laughs>
ไปพร้อม กดเลย กระบวนการทั้ง
หางของโลก
เดี๋ยวกูขับเองเชื่อใจกูได้
ไม่เชื่อเว้ย
แล้วแต่มึง
ขอนั่งหลังแค่นั้น
นั่งหลัง มึงไงโอ้นั่งนานเลย
เอาโอไปขโมยโอไป เอา
โอ้อะไรพี่
แล้วไปอะไร
ไอแอลหมดแล้ว ทำไมวะ
บอกมึง
เอาโอ๊ก
มึง
ยิงหน้าคาสิโนแม่งเลย
หยุดยิงก่อนเลยสัสนั่นไงเหี้ย
ร้อย
เอาทำไมมันยิงเราอ่ะทำไมมันยิงเราอ่ะ
ก็มึงยิง ก็มึงยิงไงเหี้ย
ไอ้ยิงไหม
โอ้มึงอะไรมึงอะไรที่
กูไง
โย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 
โยโยโยไปโยโย่ มึงรีบไปปิดประตูด้วยสัตว์
ไอ้มึงปิดประตูดีแอร์ออก
กูจะขึ้น โอ้
หนึ่งโป้ง
กูร้องได้ กูดูแต่หลังไอ้เหี้ยขอโทษทีไอ้ แฮกเกอร์อีกคนหนึ่งช่วย
เออ ว่า
โอ้ยจะปิดร้าน เฮ้ยมึงใคร โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไอ้เหี้ย
อะไรถามดี
สอง สามเอาเลย สวย ไป
มาเดี๋ยวกูช่วยจำให้
ๆแล้วไง กูจำซ้าย ถามซ้าย
พวกมึงช่วยกันไปก่อนแล้วเดี๋ยว กูตึงอยู่
สี่ สี่สี่สี่ เอเอสี่เออ แล้วก็สาม แล้วก็สี่
เสร็จสมบูรณ์
โอเค ไปไป อย่าลั่น
เออ โอ้ย
โอเคไปเริ่มใหม่
โอ้ยโอเคโอเค
แมนไอ้อยู่ด้านหลัง
W W speed 99 aim 1%
ฮะ
เอ้า
อ้าวเฮ้ยใครถือปืนเข้ามาเอ้า
ใครถืออะไรอ่ะ
เอ้าไปถืออะไรอ่ะ
กูถือประแจเข้ามาเฮีย
ใครถือประแจอะ
เอ้าเดี๋ยว อย่างวะ
เฮ้ยใครถือประแจเมื่อกี้
What the fuck
กู
ไอ้สัตว์มึง
ลืมเก็บอะ
ไอ้มึง ถือของมีคม
ลืม กูลืมเก็บ
มาตามทีไวรัส
ดูสิ
ตามหาทีไวรัส
เราใน4 คนจะกี่ชั่วโมง
<laughs>
เป็นความคิดที่ดีแต่มาจะหาภารกิจอันยากๆให้เราใหม่
ไม่ยากอะ
ก็
อันนี้กูว่าอันนี้ยากสำหรับกูนะถ้าลองมาจากเรือดำน้ำอะ
เอ้า
ผมมีคนร้องของ
ฝึกฝึกฝึก
อ้าวอันนี้รอบสองแล้วเหรอ
เดี๋ยวราวสามแล้ว
เราสามแล้ว โกโกโก
ไปไป ไปเลย ค่อยๆอย่าลั่น
ไอ้เหี้ยกูแหลกมากอ่ะจอกูแหลกมากกูมองไม่ได้เลยอะ
สวย
โอ้โอ้เก็บงานให้ละ
แล้วเขาอย่างเร็ว
เออทำไมโอ้ทำได้วะ
เอ้ยแล้วเขาเล่นดูอีตัว
อ้าว
เฮ้ย
โอ้ โอ้ไม่ไหวแล้วเขาบอกไม่ไหวแล้ว
เอาว่ะ เอ้ยเอาว่ะ
เออ
ไปไปไป ไป รอน้ำมันเดินกลับมา
มาอัดวิดีโออะ แต่กูไม่รู้อะ
เฮ้ยออกมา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 มา
พยายามจำ
มันไม่เห็นไม่เห็นแล้ว
ฮัลโหลครับพี่ชาย
เดี๋ยวพี่ชาย ดูดิแอบคนข้างในมันก็โง่ชิบหายไอ้
ข้างในมันก็เดินผ่านไปผ่านมาไม่เห็น
เห็นคนเอา
ก็ดีแล้ว
เอาเวลา
ตาบอดปะวะ
เอาเวลาสองคนแม่ง
ไอ้ที่ตอนเนี้ยไม่ชิลเลย
เฮ้ยได้ละไป
สายแรงยาวเฮ้ย
ตึงเลย
ไอ้สโก
ระวังกล้อง
ตอนนี้มันบั๊กไม่ให้เหรอ
ไม่ต้องระวังเลยเหี้ยกล้องกะ ใช้นักทุบเอาเลย อย่างไวแล้วก็รวดเร็ว
ใครทุบ รอ
รอ
อ๋อนั่น
แต่ตอนนี้เลยก็ได้นะเต็มตัว
ออกไปเก็บ1หรือ2เลยแต่ข้างหลังก่อน
ไปเลย
อ้าว อ้าวยังบั๊ก
เฮียเฮีย
อ่า
สวย
เราเก็บให้ได้หนึ่งคน
แล้วรออีกตัวหนึ่งรออีกตัวหนึ่งรออีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งไปนู่นแล้ว
มาแอบตรงนี้นะมาแอบตรงนี้ ตรงเสาน่าจะเห็นตรงเสามันเห็น
มายังวะ
อย่ามันยังไม่มามันอยู่ไกล
อุ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวดูได้เดี๋ยวดูให้
ฝั่งไหนวะ
เดินมา ฝั่งขวาฝั่งขวา
ฝั่งนั้นแหละ
ขวาแล้วดีแล้ว
แหวกตรงนี้ก่อน
จะยิงจริงเหรอ
มาแล้ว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 
ทุบหัว
ดีได้รอดิ
ไอ้เหี้ยอย่าแย่งกันทุบนะ
โอเคไปออกซ้ายออกซ้ายออกซ้าย
โอเค
ไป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 วิ่งวิ่งตรงนี้ โอเคไปทีละคนไปทีละคน
โคตรเมมอ่ะ
ต้องกะจังหวะ เราไปตรงกลางเห็นนะ
ไปไปเลย
อื
โอเค
มเกิดประกู
ไปเลยได้นะเนี่ย
ไปละ
ทำไมกล้องไม่จับวะ
กูผีไอ้เหี้ย
ไปเลยใต้กล้อง
เสร็จ
ไปมิกมา วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
มึงอะไรมึงอะไรไม่ต้องกลัว แต่ใครตอนเนี้ย เออโอ้คนเดียว
ก็รอก่อน
เปิดเลย
ไปเลย
หนึ่งสองสาม
ไปพร้อมเพรียงกัน
ไป ไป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  สวัสด
อืม
ต้องดิวนี่
อ่าเดี๋ยวกูดีลให้
รู้ใช่ไหมวิธีการดิวอะ
รู้รู้รู้ก็กูเห็นก็กูทำได้ดีกว่าก็กูทำเสร็จ
มิกมาเลยมา
ยังไม่เสร็จเลย
เสร็จแล้ว
แต่ต้องโกเลยขั้นสุดท้ายละ ใครจะเปิด อ่าเป็นโอเปิด
โอ้โห
เอ้ย
<laughs> หาสองคน
กูช่วยหมุนวะ
เลยมา
ไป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 
ไอ้ยกูวิ่งเข้าไปแล้วคนแรก
มา หน้าที่แฮกกูเอง
เก็บข้างในเก็บข้างในเก็บข้างนอก
ไปแยกย้ายเร็ว
เก็บข้างนอกเก็บข้างนอกเก็บข้างนอก
เอ้าโอเค
โอ้ สาม
เอาจริงว่าเอานี้กูเริ่มล็อกแล้วอะ
สวัสดีครับเฮีย
ดีกูเก็บดีกูเก็บไปรอเก็บอื่นเลย
ไอ้ตรงนี้ต้องแฮกอะ
เดี๋ยวกูแฮกเดี๋ยวกูไปแฮกให้เดี๋ยวไอ้พวกมาเก็บข้างในตรงกูเนี่ย
ไอ EF เนี่ยแฮกได้แฮกหน่อยได้ปะมันมีสองอันอะ เอาตรงนี้ก็มีด้วยว่ะ กูข้าง เหลือ1 นาที
อืม
50
อ้าว
ทำไม alert อะ เหลือปกติแล้ว
E กับ F มี E กับ F มี
EF ผ่านยังอะผ่านยังอะ
อ๋อ E ยังไม่ผ่านยังไม่ผ่าน
เหลือตรงไหนอีกที่มันโล่งๆอะ
กี่วิอะ
ไอ้1 นาทีครึ่ง
กูไม่ได้ใส่แฮกเกอร์เลย
กูก็ไม่
ไม่พยายามเข้า
โอเคได้แล้วของกูได้แล้ว
ช่างแม่ง2 ล้าน
เฮีย EF เนี่ยเสียดาย
หายไปเปอร์เซ็นต์นึงอะ
ฮะ
มันจะเอา EF ก่อน
30 วิ
เต็มออกแล้วเนี่ย
ได้ปะ ได้ครึ่งนึงปะ
ไปรีบออกรีบออก
อันนึงกู
เดี๋ยวโดนแก๊สพิษตาย
นิดเดียว
ไอ้เร็วไอ้
อันนึงใกล้แล้ว
โอเคได้ครึ่งนึงได้ครึ่งนึงได้ครึ่งนึงอยู่20 วิโอเค โอเค
ฮักลี่ฮักลี่
โอเคได้โบนัสโอเคไม่ใช่โบนัสได้แบบได้เพิ่มไอ้ออกมาเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
กำลังวิ่งไปวิ่งไปอยู่วิ่งไปอยู่
10 วิ เต็มตัวบูเต็มตัวบู ออกมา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  โอเคคีย์การ์ดสองทาง
โอ้ยเหี้ย
Let's go
ภารกิจไอเรือดำน้ำกดคลิกซ้ายไอ้
ไปเต็มตัวเต็มตัวบุกเต็มตัว เหมือนตอนแรกข้าคิดอย่างนี้
เออ
ระดับความยากไฮ
Rockstar
แต่ก็ได้นะ
ได้จะได้
ค่อยๆค่อยๆยิงไปเรื่อยๆ
เอ้ยใคร
ระวังเงิน
ทำเงินตก
อืม
เฮ้ยอย่าโดนยิงเงินรถหายแล้ว
แต่ก็ต้องยิงออกไป
เออ ล่วงล่วงลงมาล่วงมาล่วง
ต้องยิงหัว
ยิงหัวตายทีเดียว
เพื่อ คุ้มกัน
มันยังเรื่อยๆเลยวะ
ไปแฮกลิฟต์ก็ได้นะ
รีบ
ขึ้นไม่ได้ไม่ได้เหรอ
บันไดก็พูนที่รออะไรล่ะพี่
บันไดขึ้นไม่ได้
ไปแฮกลิฟต์เลย
ยิงเลย
ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์
บันไดขึ้นไม่ได้
บันไดขึ้นได้แต่พุน
ไม่มันขึ้นไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ขึ้นได้
เนี่ยเราเข้าจากข้างในข้างนอกไม่ได้
อ๋อใช่ต้องแฮกลิฟต์เลย
เฮ้ย
Let's go, let's go, let's go!
ขึ้นเลย
ไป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 ขึ้นเลยขึ้นเลย เข้ามา
มีเกาะกันหรือเปล่าโอ้กูไม่มีเลย
มีเกาะมีเกาะมีเกาะ
กูไม่มีกรอบกูก็ไม่มีกรอบ
มีเกาะมีเกาะแค่อันเดียว
กูก็ไม่มีกรอบ
โอ้โห
โอ้โห โอ้ what the fuck
อันนี้มันกันกระสุนเนี่ย โอเคตายหมด มีตัวมา
อย่าตายนะอย่าตายนะอย่าตาย
อย่าโดนยิงเยอะนะตังลดต้องไปข้างนอกเหรอวะ
ก็คงงั้นนะ หมายแล้ววะ
มีตัวอื่นมีตัวอื่นระวัง
อ่ะทำไมอะไรอ่ะ อืม ไอ้เหี้ยยิงก้นไอ้สัส
เอ้ยไอ้เสื้อแดงที่ยิงกูนี่หว่า
ไม่ยิงหัวให้มันตาย
แป๊บนึง
ทำอะไรครับผู้
จริงพี่
อันนี้คือตอนกำลังจะออกเหรอ
ใช่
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 มันน่าจะออกทางด้านหลัง
สู้ๆนะเพื่อน
ไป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 ได้ไปได้ไปได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ไม่เอาตรงนี้
ระวังข้างหลัง
ดูให้ดูหลังให้อยู่มันต้องไปแบบมันต้องไปมันนั่นน่ะลิฟต์นั่นน่ะ
ไปรีบไปรีบไหม
ไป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 วิ่งวิ่งไปไป
ท้องซ้าย
มันได้ลิฟต์
แฮกเลย
ๆอะไรมิกมิกคุมไว้มิก
แฮกแฮกแฮก
คุมประตูไว้
เดี๋ยวกู เดี๋ยวกูไม่คุมให้เดี๋ยวกูไม่
สองคน
โย่ฮาว ไอ้เหี้ย แผนมันพังอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อเนี่ยเข้ามาเข้ามา
เอาไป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 เอาเฮ้ยเปิดก่อนเปิดก่อน
เอาเฮ้ยเปิดก่อน
เข้ามา
เร็วเร็ว เปิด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 
ไปไปชั้นบนสุดชั้นดาดฟ้า
อันจี
ชั้นห้าดิต้องไปขึ้นลิฟต์ต้องไปขึ้นบันไดอีกทีนึงซ้ายไอ้ขวา
ขวาขวาขวา
โอ้ประตูเปิดไปสุด
ไปไปไปเร็ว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 
อุ้ยเชี่ยตบแม่ง
อุ้ยตกใจ
เฮ้ย
ตกใจเหี้ย
นู่นนู่น
ไปอยู่แล้วก็
วิ่ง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 พังเร็วทีมพัง
ทีมกระโดด
แล้วนึงกูกินขนมแป๊บ
ผู้ชมทางบ้านเขาดูโอ้โหออกอย่างสบายใจเฉิบ
อืม
จริงโอ้โหไอ้เหี้ย
พ่อมึงมา
โอ้โห
อย่าพยายามเอาด้านหน้าด้วยแม่ง
โอ้โห
<laughs> แม่งล็อกทุกคันนี้เหี้ย
ถ้าแพ้นี่ต้องเริ่มใหม่ป่ะเนี่ย
เงินมันตกด้วยไงถ้าเริ่มใหม่ รีมาตรงลิฟต์มั้ง
เราต้องไปทางไหนอะ
โหแล้วพาราชูตลงไปอ่ะแล้วโดนยิงฟรีอ่ะ
กระโดดยิงฟรีดิพี่
ต้องมาหารถอ่ะ นี่มาโดดฝั่งไฮเวย์อ่ะฝั่งไฮเวย์อ่ะเนี่ยตรงเนี้ยตำรวจน้อยไอ้เหี้ยโดดไปตรงเนี้ย
ไอ้ ไอ้กูเต็มกล่องกันเลย
กูไม่มีกอดิ
เอามา survivor
โดดลงไปหารถสักคันนึงอ่ะ
เนี่ย
ไปไปเร็ว
ดูดิไอ้เหี้ยมันแบบมันโดนยิงฟรีดูดิ
วิ่ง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  ยังไม่ต้องหันวิ่งไม่ต้องหันวิ่ง
ยาฮู
ไปหารถสักคันหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
เอ้ยรถไม่จะเปล่า
วิ่งวิ่งวิ่ง
มีแต่ cop อะเอามีแต่ cop ให้มึงตอนนี้ไม่ใช่แค่คอปอะ
เฮ้ยทำไมไม่แต่รถคอปวะ
แม่งโคตร FBI
เฮ้ยเจอเจอกูเจอกูเจอกูเจอ
เอ้ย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 กล่องหมดแล้วเฮ้ย
เจอกูเจอปิดประตู
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
วิ่ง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 
ไอ้เชี่ยปืนมึงไม่พร้อมยิงอะ
โอ้กูแตก
ขึ้นมาขึ้นเลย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 
กูได้ขนมสู้ดิกูได้ขนมสู้
ไอ้มิกกำลังฮิวสู้อยู่
มิกมิกข้างหลังมิก
หัวเออไปเห็นละ
ข้างหลัง
ไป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 
มึงยิงฮอดิ
เออยิงพอไอ้
ไอ้ยี่ปืนพกเนี่ยนะ
เออยิงไป
ไอ้
ยิงไปก่อน
ไอ้เหี้ยแล้วกระเป๋า
อย่างน้อยก็ให้มันพุ่งอ่ะยิงมือขับยิงมือขับ
กระเป๋าเงินกูหล่นไอ้เหี้ย
ธรรมดา
โอ้ยเหี้ยปืน ยิงยางอ่ะตำรวจอ่ะยิงยางเอา
ยังแรกก็แตก
เฮ้ย โยนขับแม่งเลยจบ
กูตั้งใจขับอยู่
ไอ้มาเขามาคือมึงแล้วเนี่ย
ตั้งใจขับไป
ไอ้เขามาคือมึง
ขับดีๆอ่ะดิม
ไอ้ใหม่เข้าโค้งเมื่อไหร่แม่งดิฟตลอดเลย เปิดมุมมองบุคคลที่หนึ่ง
ไม่ขับไปอ่ะ
กูหาทางออก
ถูกทางแล้วเมื่อกี้
เอ้ยไม่นี่มันออมไกลกว่าเดิมเฮ้ย
ไอ้ใบ
เอ้ย
โอ้ย
เอ้ยเอ้ย
ไหวลง
โอ้ยสวงสวาดมาหมด
กูขับมุมมองที่หนึ่งแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เออลอง
เฮ้ยเหี้ย
นี่ก็ตามจี้ตูดเลยว่ะ
พอมันต่อดิ
หายไป1%แล้ว แย่โอ้
ตำรวจ
กูเหอะ
ทำเพื่ออะไร
ได้อยู่
เพื่อ
เพื่อความเท่
โอ้
ไอ้ไม่
กินนมเข้าไว้เพื่อน
ยออนิ่งกว่าเดิม
เนี่ยยางมันจะแตกแล้วไปแล้ว
ขึ้นเขาใหม่ขึ้นเขาใหม่ขึ้นเขาใช่กู
ข้างหน้าเลย กูเชื่อมึงเสมอ
ทางตรงคือทางที่ดีที่สุด
อะไร
กูเลี้ยวยากไอ้เหี้ย
กด X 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 ค้างกด X ค้าง
ไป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 
เอาไปดิ
หนึ่งออกยากออกยากไอ้สัตว์รถติดโอเค
ลงมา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  มีอากาศมีอากาศมีอากาศหลุดมีอากาศหลุด เฮ้ย โอ้ตายสัตว์
ว่า ออกเดี๋ยว
เฮ้ย
ขับไปเลยเออ
เฮ้ยมึง เออ
ไอ้รถอย่างดิฟเลย
เออเดี๋ยวเอาจริงว่ากูน่าจะเอาเฮลิคอปเตอร์มาจอดไว้ตรงนั้นวัน
เฮ้ยโอ้
ใหม่ไม่ใช่รังทหารนะใหม่
มาใหม่นั่นละหารแล้วใหม่
หายแล้วหลุดแน่
ไอ้หลังมาหลังมาใหม่หลังมาไอ้รู้แล้ว
รู้แล้ว
เหี้ยเปลี่ยนคันดิเหี้ยเปลี่ยนคันเลย
เปลี่ยนคันเถอะขอร้อง
เฮ้ย
เฮ้ยทางขวามือเนี่ย
ไอ้รถบ้านเนี่ยรถบ้านน่ะ แล้วครอบครัวเนี่ย
เหมือนเตรียมตัวไว้แล้ว
รถหลบหนี
ยืนหน่อยครับพี่ ยืนหน่อยครับพี่
ไอ้เหี้ยเหมือนเราเตรียมตัวไว้แล้วอะไม่เป็นไรอย่างน้อยเอ้า
เออ
เอ้า
ไอ้ยิง
ใครยิงอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยกระจกซ้ายกูเนี่ยใครอ่ะ
ไม่รู้ที่กู ภารกิจนี้แม่ง มีสี่คนก็ง่ายขึ้นนิดนึงนะ
ไม่ต้องมีคนมีประสบการณ์อะ
เออโอ้ยประสบการณ์มากกว่า50 ปี
มึงชูแต่นิ้วอย่างเดียวนะมึงอย่าโชว์ปืนนะชูแต่นิ้วได้
เออ กูไม่เกี่ยวนะ
ใครวะไอ้สัตว์เด้อใครยิงวะไอ้เหี้ย
ไม่หลุดขับไปเถอะ
ไอ้ยิงไหมวะ
มันไม่หลุดมันไม่หลุด
มึงไงไอ้ควาย
ไม่มึงยิงไงไอ้โง่
กูก็เหี้ย
ก็มึงบอกอยู่มึงยิงตอนแรก
ต่อยเปล่า
ได้
เอาพี่เอา
โอ้
<laughs>
ไอ้
เหี้ยมีคนไม่รัก
อยากลงตรงนี้ก็ไม่บอก
อากาศร้อนเหรอไอ้สัตว์
อยากเล่นน้ำเหรออยากเล่นน้ำเหรอ
ทุ่ม
เหี้ย
ไอ้เจ๊
หรือเว้ยทะเลเว้ย
มีคนไม่รักขาด
อยู่ดีก็อยากมีคนเล่นน้ำไอ้สัตว์
โบราณพิซซ่า
มา
ไป ยินดีที่ทำ
ยินดีที่ทำธุรกิจ
ไป
แล้วก็ปล้นมันเลยปะ
ไอ้เหี้ย เออวนมันต่อเพราะมีแค่สามคนเรามีตั้งสี่คนกลัวไอ้อะไร
เปอร์เซ็นต์
จริง
โอ้กูได้บอล
ไอ้เหี้ย
ซิลเวอร์
โอ้โห
มันต่อ
โอ้แพลตินัมแฮก
โอ้ยนักแฮกเกอร์
นักแฮก
ถ้าผมโคตรถูก
เฮ้ย cutscene ว่ะ
ดูเสื้อกูดิ ดูเสื้อกูดิ
เฮียยิปปี้
ไอ้แค่เสื้อกูโคตรชิวอ่ะ
Here, have a swig of that.
Got some for me?
ดี
เอ้ย
I
เมียตามเหรอ
you went back.
I did.
โคตรเอเชีย
Doubling if we hit the place again.
คนจีน
นายโคตรใช้นี่
อืม
เราหนีก่อนเราหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
หนีได้หนีได้ผมเมียต่ออะไร กัน
How about now?
ต่อยกันจริง ต่อยแล้ว
โอ้
เฮ้ย
อู้อู้ช็อต
อิว